พุธที่ 4 ธันวาคม 2567 สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟต 200 แอมป์ชั่วโมง นะครับ 3.2 โวลต์แต่ละเซลล์นะ จำนวน 10 ตัวหรือ 10 เซลล์ ที่จะนำมา ถวายเป็นพุทธบูชาในระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนที่เสริมนะครับ สำหรับสำนักปฏิบัติธรรมอนัตตารามถ้ำวัวเชียงดาว นะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์อื่นนะครับ อุปกรณ์อื่นที่เพิ่มเติมก็จะมี อันนี้ก็คือ 8S Active Balance สำหรับแบตเตอรี่ชุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ แบตเตอรี่ชุดเมื่อกี้นี้ 10 ลูกนะครับ แต่ว่าใช้จริง 8 ลูก 8 ลูกในระบบ 24 โวลต์ 2 ลูกนี่เป็นอะไหล่สำรองนะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือตัว converter ลดกระแสจาก 24 โวลต์เป็น 12 โวลต์ก็ขอโทษที จากลดกระแสจาก 48 โวลต์เป็น 12 โวลต์นะครับ อันนี้ก็ซื้อไปเปลี่ยนให้ที่ถ้ำวัว เพราะว่าตัวเดิม ลดจาก 48 โวลต์เป็น 5.2 โวลต์ ซึ่งต่ำไปนิดนึง ก็เลยต้องเพิ่มโวลต์ให้เป็น 12 โวลต์เพื่อจะไปขับ Solid State Relay นะครับ ซึ่งใช้ไฟผ่าน เพื่อควบคุมหน้า contact อยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 3 ถึง 32 โวลต์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้แค่ 5.2 มันต่ำไป ตัวนี้จะได้ 12 โวลต์พอดีก็จะดีนะครับ สำหรับอันนี้ก็คือ Inverter DA ยี่ห้อที่เชื่อถือได้นะครับ อึดทนถึก 5,000 วัตต์ pure sine wave ในระบบ 24 โวลต์ อันนี้ก็จะใช้ที่ สำนักปฏิบัติธรรมอนัตตารามถ้ำวัว ใช้เป็นส่วนเสริมของแบตเตอรี่แบงค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อที่จ่ายไฟ ไปเลี้ยงไฟระบบไฟส่องสว่างที่เจดีย์ทั้งหมดในยามค่ำคืน ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอหรือใกล้เคียงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ส่วน ที่ขาดอยู่ก็คือ BMS ยังไม่มานะครับ แล้วระบบปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆซึ่งลุงก็จำไม่ได้มีอะไรบ้าง <laughs> รอให้มาก่อนแล้วค่อยประกอบถึงจะรู้ พรุ่งนี้จะทำการทดสอบ เพื่อการยอมรับทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้อยู่ใน ระหว่างการรับประกัน ถ้ามีปัญหาก็จะได้คืนได้นะครับ ส่งคืนได้ โอเค วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ